สวัสดี บุษบาภาษาไทย เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา บทนี้นะครับ ในเรื่องบุษบาลุยไฟ อี พี หนึ่งนะครับ ตัวละครก็คือตัวร้ายนะครับพนบเนี่ยแหละ ก็ท่องกลอนบทนี้ของสุนทรภู่ให้ลำจวนฟังครับ บทนี้เนี่ยนะครับมาจากเรื่องนิราศภูเขาทองครับ นอกจากจะเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับความลำบากยากเข็ญต่างๆของสุนทรภู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือใส่เรื่องการเปรียบเทียบลงไปในบทร้อยกรองด้วยทำให้เราทุกคนที่ได้อ่านนะครับ รู้สึกว่าเห็นภาพมากขึ้น เวลาเราศึกษาเรื่องวรรณคดีไทยนะครับ ถ้าเจอคำว่าเหมือนเจอการเปรียบเทียบแบบนี้ นั่นคือโวหารภาพพจน์แบบอุปมานะครับ สุนทรภู่ก็เปรียบเทียบว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับนกที่ไม่มีรังไร้ที่พึ่งพิง ไม่มีที่อยู่อาศัยต้องระหกระเหเร่ร่อน โอ้โห อ่านแล้วอินเห็นใจสุนทรภู่มากๆเลยนะครับ ใครอยากรู้ว่านิราศภูเขาทองมีประเด็นอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปตามอ่านกันได้เลยครับ